สวัสดีค่ะหนึ่งสิ่งที่เราควรจะมีในทุกๆวันของเราสิ่งนั้นคือความสุขค่ะถ้าเราไม่มีซะแล้วซึ่งความสุขนะคะเราก็จะไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนจะทำอะไรทำอย่างไรความสุขหรือความที่เรารู้สึกว่าสนุกสนานสมบูรณ์แบบในชีวิตมันก็จะไม่มีค่ะและความสุขของเราสามารถหาได้จากสิ่งที่ต้องง่ายดายที่สุดนะคะไม่ใช่ความสุขไม่ใช่เป็นสิ่งที่หายากอย่างเช่นความสุขสำหรับนำเช้าๆเนี่ยการที่ได้ตื่นมาแล้วทานกาแฟสดสักหนึ่งแก้วหรือเป็นกาแฟรสชาติหรือยี่ห้อที่เราชื่นชอบสิ่งนั้นเนี่ยนำก็จะถือว่านั่นคือความสุขของเราแล้วและถ้าเราเริ่มต้นด้วยความสุขแบบนี้ในทุกๆวันของเรา วันนั้นนะคะนำมองว่าวันนั้นทั้งวันของเราก็จะเป็นวันที่รู้สึกว่าไม่ว่าจะทำอะไรมันก็เป็นกำไรของชีวิตมันก็เป็นความสุขไปหมดแล้วอย่างนำเนี่ยตื่นมาแล้วแค่ได้ทานกาแฟ ช่วงเช้าๆนะคะกาแฟสดอร่อยอร่อยเลือกไม่ได้ก็จะเป็นไปทานตาม ระยะทางระหว่างทางที่เราไปคือขอให้ฉันได้ทานกาแฟฉันก็มีความสุขมากแล้ว อันนี้นะคะพอเราแฮปปี้มีความสุขกับสิ่งที่มันง่ายๆเล็กน้อยที่สุดแล้วอะไรต่างๆนำจะถือว่าที่มันเป็นส่วนเติมเข้ามาของทุกวันของนำเนี่ยนั่นถือว่าเป็นกำไรของความสุขแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนำจะได้ทั้งความสุขและกำไรของความสุขในทุกๆวันค่ะลองดูนะคะและการที่ได้รับความสุขแบบนี้ทุกๆวันมันจะทำให้ชีวิตเราในทุกวันเนี่ยก็เหมือนกับว่าเมื่อวานก็มีความสุข วันนี้เราก็มีความสุขไปแล้วกับสิ่งที่เราพบละว่าฉันมีความสุขเรื่องอะไรเล็กน้อยนะคะและพรุ่งนี้มันแน่นอนฉันก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกและฉันก็จะแฮปปี้แบบนี้อีกลองดูนะคะถ้าในแต่ละวันเราใช้ชีวิตแล้วเราไม่มีความสุขกับชีวิตไม่แฮปปี้เลยที่จะต้องทำอะไรหรือว่าไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำอะไรเลยเราก็จะรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยไม่มีคุณค่าไม่มีความหมายลองหาความสุขเล็กๆน้อยๆจากชีวิตลองเริ่มจากแบบนี้ดูก่อนค่ะและทุกๆวันของชีวิตเราเนี่ยก็จะถูกเติมเต็มไปด้วยความสุขทุกวันและเมื่อเรามีความสุขทุกวันแล้วสิ่งต่างๆก็จะเข้ามาหาเราเองคุณค่าของชีวิตความหมายของชีวิตว่าเราจะอยู่อย่างไรจะทำอย่างไรเราจะค่อยๆนึกค่อยๆคิดถึงค่อยๆหามันเจอได้เองนะคะลองดูค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเริ่มจากสิ่งง่ายๆเลยค่ะแค่ความสุขและเป็นความสุขที่ต้องไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นต้องเป็นความสุขที่เราสามารถหามาอย่างง่ายดายด้วยนะคะลองดูนะคะชีวิตเราจะได้รู้สึกว่าแฮปปี้เบิกบานมีคุณค่าแล้วก็มีความหมายค่ะ